อาการมันเป็นยังไงไหนบอกหนูดิหนูจะได้จัดยาถูก
มันไม่ค่อยดีมันแน่นหน้าอกอะ หายใจไม่ออก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นไร
โอเคครับกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับมิรักแฟนเพลงของช่อง New Day ทั้งหลายนะครับวันนี้มาพบกับพ่อบ้านอีกแล้วนะครับก็ไม่มีอะไรมากเหมือนเดิมนะครับผมก็แกล้งวันใหม่อีกแล้วสไตล์พ่อบ้านใจกล้าคือแกล้งหนักแกล้งแรงด้วยนะครับผม
บ้าหรือเปล่าวะชายมึงเป็นโรคอะไรวะมึงถามจริงเหอะ
ไม่ต้องถามนะครับว่าวันใหม่ไปไหนเพราะว่าวันใหม่ตอนนี้มันกำลังอาบน้ำอยู่หลังบ้านนะครับแผนที่ผมจะแกล้งวันนี้ก็ต้องมารีบพูดเลยนะครับนี่นะครับทุกคนเห็นปะมันคืออีโนนะครับทุกคนอีโนครับโซดาผมจะกินอีโนเข้าไปแล้วก็ ผมจะแกล้งชักครับทุกคนชัก เฉยๆนะครับไม่มีชักอย่างอื่นนะครับไม่มีชักแบบไม่มีหางเสียงตามนะครับคือชักเฉยๆนะนอนดิ้นชักแบบน้ำลายฟูมปากอะไรเงี้ยโดยใช้ตัวนี้ช่วยนะครับเดี๋ยววันใหม่พอมันอาบน้ำเสร็จมันจะมาทำงานโรงเรียนมาที่คอมนะครับผมก่อนหน้านี้ผมได้ทับถามไว้แล้วว่าวันนี้อาการไม่ค่อยดีเลยอะไรเพราะว่าผมจะแกล้งวันใหม่นะผมก็ต้องแบบเตรียมแผนไว้ก่อนนะไม่ใช่แบบจะอะไรจะมาแกล้งได้เลยวันใหม่ก็จะพาไปหาหมอจะพาผมไปหาหมอตอนแรกผมบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวนอนพักอีกสักแป๊บก็คงจะหายผมนอนพักแป๊บนึงแล้วตอนนี้ก็น้าก็ไปอาบน้ำนะครับแล้วผมจะมาเปิดทีวีดูอะไรอย่างงี้มานั่งอยู่ข้างนอกเป็นเพื่อนน้าแหละรอจับ reaction มันใหม่นะครับแล้วผมจะเอาสองอย่างเนี้ยวางไว้ข้างโซฟานะครับพร้อมที่จะชักนะครับอย่าคิดลึกนะไม่ได้ชักอะไรครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe พ่อบ้านด้วยนะครับพ่อบ้านมาทั้งทีก็ขอแบบหนักๆเลยนะทุกคนน้ำเงียบไปละน้ากำลังจะเช็ดตัวอยู่เตรียมเลยนะครับจะไปหาที่เปิดเองก่อน ก็เปิดฝาไม่ค่อยเซียนเท่าไหร่ครับทุกคน
อาการเป็นไงบ้างอะ
ดีขึ้นแล้ว
ฮะ
ดีขึ้นแล้วแต่ยังเวียนหัวอยู่หายใจไม่ค่อยออก
กินยาปะล่ะ
มียาอะไร
อาการมันเป็นยังไงไหนบอกหนูดิหนูจะได้จัดยาถูก
มันไม่ค่อยดีเลยนะ
อะไรวะมันไม่ค่อยดี
มันไม่ค่อยดีมันแน่นหน้าอกอะ
แน่นหน้าอกทำไมแน่นหน้าอกพ่อไปนอนในห้องซิมานอนอะไรตรงนี้ล่ะมันดึกแล้วเนี่ยจะพาไปหาหมอก็ไม่ไปแล้วไม่มันจะทนไหวเหรอฮะ
เออหนูก็ไปทำงานเถอะ
เอาก็เป็นห่วงที่ถามเนี่ยเป็นห่วง
เข้าใจแล้วเพราะพี่ยังไหวอยู่
ไม่ได้พาไปโรงพยาบาลมันจะดึกเอาไหวก็ไปนอนในห้องดีๆสิ ตัวก็ไม่เห็นร้อน แล้วหนูจะกินมาม่าเผ็ดพี่จะกินด้วยไหมจะได้กินยาหายกินยา งั้นหนูนั่งทำงานนะมีอะไรก็เรียกหนู
ได้ครับ
ทำไมพี่ไม่ไปนอนในห้องดีๆล่ะ
ฮะ
ทำไมไม่ไปนอนในห้องดีๆล่ะ
เออเดี๋ยวไปนอน
ไปนอนในห้องดีๆไป
โอ้ ย ง่วง หายใจไม่ออก หายใจไม่ออกไม่เป็นไรไหม
มันเป็นอะไรมากไหมล่ะพี่เต้ยหนูจะได้พาไปโรงพยาบาลพี่ก็มาทำมือคักคึกคักอยู่เงี้ย
ไม่ เป็น ไหว
ไหวแล้วมาทำมือคักคึกคักหนูก็เป็นห่วงอะเนี่ย
มันหาย ไม่ได้ทำมันเป็นจริงๆ
ก็นั่นแน่ก็ให้ไปโรงพยาบาล
มันปิดแล้ว
มันปิดแล้วอะไรโรงพยาบาลเปิด24 ชั่วโมง
เดี๋ยวเรานั่งทำงานแล้วเธอถ้าพี่ไม่ไหวเดี๋ยวพี่บอกเอง
ถ้าพี่เป็นอะไรขึ้นมาหนูจะทำยังไงล่ะ
รักนะเว้ย รักที่สุดในโลก รักจังเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก็ไปตอนที่ยังไหว
เออ ก็ไปตอนนี้หมอก็ไม่รู้อาการไง
ก็ไปบอกอาการเขาสิว่าเป็นยังไงอย่างเราก็แอดมิดไว้ดูอาการอย่างเงี้ยถ้าพี่เป็นอะไรขึ้นมาหนูจะทำยังไงหนูแบกพี่ไม่ไหวหรอกนะ
ไม่มีอะไรเธอไม่ต้องห่วงเธอไปทำงานบ้านเลยไปจะได้ไปนอนแต่เขานอนเป็นเพื่อนอยู่ตรงนี้เลยไป
บอกให้เข้าไปนอนดีๆก็ไม่เข้าไป
เออ
นอนไหมล่ะ
เออทำไปเถอะ
เป็นไร
เปล่าไอเฉย
อุ้ยตกกระจาย
ไอเฉย
อุ้ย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 เป็นไร พี่เป็นไร พี่เป็นอะไร พี่เต้ย พี่เป็นไร พี่เต้ย พี่เต้ย พี่เต้ย
ไอ้เหี้ยสำลักน้ำสำลักน้ำ
อุ้ย
ไอ้สัส
อะไร
สำลักน้ำมาดิ
น้ำอะไร
สำลักน้ำไม่เหรอ
พี่เต้ย
โอ้ ยาย ยาย เกือบวิ่งไม่ทันนะทุกคน แกล้งเล่นแกล้งเล่น
อุ้ยตกใจใจหายใจคว่ำหมดเลย
โอ้โหทุกคนเกือบวิ่งไม่ทันก็แบบเหนียวเต็มตัวหมดเลยสำลักน้ำไม่ใช่ คือ
ไม่
ไม่อยากแกล้งนานทุกคนคือกลัวแบบว่าวันใหม่แบบตกใจหนักกว่านี้คือเอาแบบพอเหมาะพอควรพอบอกแล้วเพราะว่าใจกล้านี่คือมันหนักนะทุกคนนี่
มันโอ้โหตกใจ
โอ้ขอโทษนะ
ไม่ต้องมากอดเลยเหนียว
รู้สึกยังไงรู้สึกไงตอนที่แฟนแบบ
อะไร ดูหน้ารู้สึกไงดูหน้ายังไม่หายเหนื่อยเลยเนี่ย
เหนื่อยอะไรวิ่งนิดเดียวอ๋อ
ตกใจ พี่มันตกใจ
คือคลิปนี้ก็อาจจะไม่ยาวเท่าไหร่นะก็อยากแบบอยากแกล้งอะทุกคนมีอะไรปะคืออยากแกล้งอะ
advance ชนะเดี๋ยวนี้มีอุปกรณ์ให้ฟองฟูแล้วส้มปีเลยนะทำไมกูมองไม่เห็นวะเนี่ยพี่เต้ยที่หลังไม่เอาแล้ว
โอเค
ตกใจ
<laughs> ดู ทุกคนดูร่องรอยอะไรยะ
โอ้ยไม่ต้องให้เขาดูขนาดนั้นหรอกดูหน้าหนูนี่สะใจกันแล้วมั้งน่ะนั่งขำกิ๊กกิ๊กกิ๊กเลยนั่นน่ะ
โอเคครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อบ้านใจกล้าด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนเสื้อแล้วอันนี้เหนียวมากเลย
เหนียวดิ
อุ้ยเมื่อกี้มันเกือบออกเขาเรียกไงนะแค่โอมิโนไปยังไม่กินโซดาแม่งฟองเยอะแล้ว
แล้วเมื่อกี้ไม่รู้ว่ากล้องเห็นเปล่าหนูจิกหัวพี่ขึ้นมาอย่างเงี้ย
เหรอ
หนูตกใจหนูจะยกพี่หนูตกใจหนูจิกงี้เลย
<laughs> โอเคครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง New Day ด้วยนะจ๊ะ
ไม่ไหวอ่ะพี่เต้ยปวดหัวเลย
อะไร
ปวดหัว
รักเทียดิ
เอาไปเช็ดเอาไปเช็ด
Everybody shake it, baby.